บางทีเราก็สามารถนำธรรมชาติต่างๆเนี่ยมาสร้างสิ่งสวยงามเพิ่มเติมขึ้นได้ไปอีกนะคะ
อืม
อย่างที่กำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
เขานำความสวยงามของงานศิลปะจากธรรมชาติเนี่ยนะคะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ทำลวดลายลงบนธรรมชาติได้อย่างไรไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ดูแล้วแปลกตาไหมคะว่าเขาทำยังไงทำให้มันเกิดลวดลายขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยคุณ
ครับ
แปลกตาค่ะ
ผู้ชม
นี่ดิฉันยังไม่รู้เลยว่าในภาพเนี่ยมันคืออะไรคะคุณ
มันคืออะไรมันก็เป็นพวกวัสดุธรรมชาติ อาจจะ
อา
ครับ
มีพวกไม้ไผ่ตอนแรกเนี่ยเป็นลูกน้ำเต้าคุณอ่าเขาเอามาสร้างสรรค์เป็นลายตกแต่งด้วยการใช้ไฟช็อต
อืม ครับ
เนี่ยค่ะแล้วมันก็เลยกลายเป็นลวดลายเหมือนกับรากไม้เหมือนเป็นสายฟ้าเนี่ยค่อยๆแผ่ขยายไปเนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานนะคะ
อืม
เกษตรกรค่ะนายนฤดลโพทรงนะเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากโคกหนองนาโมเดล เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตจากสวนนี่แหละ ก็เลยอ่ะหยิบจับอะไรที่มีอยู่นะ มีลำไม้ไผ่ที่เขาปลูกเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์ ตัดทิ้งไปอุ้ยมันก็แห้งเอามาล้างทำความสะอาดดูซินำมาเรียกว่าใช้ไอเดียสร้างสรรค์ใส่เข้าไปในชิ้นงานก็กลายเป็นของสวยๆงามแบบนี้ขึ้นมาได้ค่ะ
พอจากลำที่เราไม่ได้เผาเราก็เอ๊ะคิดว่าเราจะมาทำอะไรเพิ่มมูลค่าให้มันให้ได้มากกว่านี้นะครับให้เกิดลายนะครับจากเอ่อ ให้เพิ่มให้เพิ่มมูลค่าได้นะครับแล้วก็มีอันนี้จะมีชิ้นเดียวในโลกเลยนะครับเพราะลายของเขาจะเกิดเองโดยธรรมชาติปีที่แล้วที่ผ่านมาเนาะเราปลูกเนี่ยน้ำเต้านะครับแล้วมันเยอะแล้วเรากินไม่ทันมันสามารถที่จะทำให้เกิดลายเพิ่มมูลค่าตรงนี้ได้ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาแขวนไว้นะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับหรือน้ำเต้าดูดซับ
นี่อ่ะลองมาใส่ความ create เนอะทำให้มันเป็นลวดลายศิลปะเพิ่มเติมลงไปนะคะ เอาใครสนใจว่าเอ๊ะมันต้องทำยังไงหรืออยากจะได้ผลงานต่างๆเรานี้ก็สอบถามไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ
อา ก็เรียกว่าสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ